กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 6 เดือนพฤศจิกายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ เรามีการไลฟ์สด 3 รอบต่อ 1 วัน ค่าบริการเฉลี่ยตกเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้เรามีการเทรดสดพร้อมกันเลยนะ ท่านใดอยากเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตัวข่าวสารนะครับนักลงทุนแอดไลน์มาคุยกับกระผมได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์แบบตลอดชีพเลยครับ สถานการณ์ในค่ำคืนนี้นักลงทุนครับภาพรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับโดยมีในส่วนของตัว US ดอลลาร์ยังคงปรับตัวอยู่บริเวณช่วงของกลางๆตาราง แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าอ่อนค่าซะมากกว่า ถามว่าเราดูจากอะไรเราดูจากในส่วนของตัวยูโรได้ครับนักลงทุนยูโรยังปรับตัวแข็งค่านะครับสะท้อนให้เราเห็นเลยว่า US ดอลลาร์นั้นยังไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำอีกด้วยเรามาดูในส่วนของตัวข่าวนอกตารางกันบ้างดีกว่า ล่าสุดแล้วมีการคอมเมนต์มาจากนายกรัฐมนตรีของทางประเทศไอร์แลนด์นะครับคุณมาร์ตินได้ออกมากล่าวไว้ว่า การเจรจาเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Brexit สัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับผม แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ดีครับที่ว่าเดี๋ยวทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเดินหน้าเจรจากันต่อไปครับผมเดี๋ยวถ้าล่าสุดเนี่ยผมได้ยินข่าวมานะครับนักลงทุนรู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับจะมีการเจรจา เพราะฉะนั้นใครที่เทรดในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์นักลงทุนครับปักหมุดไฮไลท์ไว้สักนิดนึงนะว่ากำลังจะมีข่าววันเสาร์อาทิตย์นี้นะ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามที่จะปิด position ในค่ำคืนนี้เผื่อท่านใดที่อยากจะหลีกเลี่ยงข่าวครับผม นอกจากนี้ สิ่งที่นักลงทุนยังต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของตัวการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาครับทุกท่าน การเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่านายโจไบเดนเนี่ยบางสำนักเขาบอกว่าโจไบเดนได้คะแนนไปนะครับที่เป็นตัวของ electoral vote เนี่ย280 กว่าคือชนะไปแล้วนะถามว่าตรงนี้เขาดูจากอะไรครับเขาดูจากในส่วนของตัวนี้เลยครับตัวของ เพนซิลเวเนียเพนซิลเวเนียตอนนี้ใกล้เคียงมากนักลงทุน ตัวของทรัมป์เนี่ย 49.6%ส่วนตัวโจไบเดนเนี่ย 49.3%ซึ่งตอนนี้นับไปแล้วทั้งหมดเนี่ย 97%ด้วยกัน ในส่วนของตัว North Carolina ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นทรัมป์แหละ เพราะว่านับไป 94%และห่างกันอยู่ประมาณ 2 points ด้วยกันนะครับ เพราะว่าโจไบเดนเนี่ยได้เพียงแค่ 48.7 ในขณะเดียวกันทรัมป์ได้ไปประมาณ 50.1%ครับ แต่ว่าตัวจอร์เจียนักลงทุนครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสีก่อนหน้าที่เคยเป็นเหมือนสีชมพูชมพูอ่อน ตอนนี้เริ่มพลิกกลับมาเป็นสีฟ้าแล้ว เพราะอะไรครับ คะแนนในปัจจุบันนี้นับไปแล้วกว่า 99%โจไบเดนหากท่านใดยังพอจำได้เมื่อวานนี้ทรัมป์ยังนำนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยรวมในส่วนของตัว mail in ballots นะครับ ก็คือในส่วนของตัวการเลือกตั้งทางไปรษณีย์รวมเข้ามาแล้ว ตอนนี้ทำให้โจไบเดนเนี่ยคะแนนนำครับ เปอร์เซ็นต์ของทั้งคู่อยู่ที่ 49.4%เท่ากัน ความต่างนะครับหรือว่า spread นักลงทุนลองดูตัวเลขดีๆนะ โจไบเดนตอนนี้เนี่ยได้คะแนนโหวตไป 2,449,371 ราย ในขณะเดียวกันนะครับตัวโดนัลด์ทรัมป์ได้คะแนนโหวตไป 18,454 คะแนน เห็นความต่างไหมนักลงทุนคือตัวนี้มันโอ้โห gap มันแบบว่าแคบมากนะครับต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดมันก็เลยไม่แปลกครับที่หลายสำนักเนี่ยจะเทไปแล้วว่าโจไบเดนได้รับนะครับเป็นประธานาธิบดีแน่นอน แต่ประเด็นผมจะบอกไว้เลยนะเสาร์อาทิตย์นี้ระมัดระวังดีๆว่ามันจะมีข่าวครับผมเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะไม่ยอมแน่นอนล่าสุดมีการแจ้งเข้ามาแล้วนะครับว่าเดี๋ยวในรัฐจอร์เจียเนี่ยทรัมป์อยากจะไปฟ้องศาลนะครับของทางรัฐจอร์เจียให้มีการ recount หรือว่านับคะแนนตัวนี้ใหม่เลย ฟังดูอาจจะแปลกๆวันนี้นะครับสื่อของในสหรัฐหลายๆสื่อเหมือนกันนักทุนครับเริ่มมีการลงกันแล้วนะว่าทางฝั่งของเดโมแครตเนี่ยมีการโกงคะแนนกันหรือเปล่า จับตาดูอย่างใกล้ชิดครับอย่าง Fox News มีการรายงานว่าเขามีรายชื่อคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยมาโหวตด้วยนะเอ๊ะแปลกๆนักทุนครับตัวนี้ยังไงจับตาดูนะครับแต่ผมจะบอกเบื้องต้นเลยว่าวันเสาร์ที่นี้ยังมีข่าวนะถ้าเกิดใครอยากจะเลี่ยงก็พยายามนะครับเทรดให้จบภายในวันแล้วกันขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ